ไง ไงลูก มาไง เออ เออ ไงลูก ทักเพื่อนเหรอ ไงล่ะลูกนั่น มา นี่มา พอแล้วโอ้โห เมื่อกี้มาอยู่ในกรงไม่ฉี่ ฉี่นาน อ่ะลูกอ่ะมานี่มา ไปทักเพื่อน เออทักเลย โอ้ย เขาร้องเหรอ บ่นได้ด้วยเหรอลูก เสียงใครบ้าเมื่อกี้ เนี่ย มาไง มาไงอ่ะ เคี้ยวให้ก่อนไหมเนี่ย เคี้ยวก่อนไหม เออหน่อยปะ เอออันนี้นิ่มหน่อยอ่ะ โอ้โห นั่งลงก่อน กระดิกหางตลอดเลย ป้าไหนน่ะ ตั้งไว้ชุดนี้ นี่ นี่นะ นี่หันหน้าไปหากล้องเลย หันหน้าไปหากล้องอ่ะ นี่ก่อน นั่งลงนั่งลงมาลูกนั่งลง อย่านะอย่านะ เออมา นี่ มา นี่ ค่อยๆ ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ ค่อยๆ